สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีแฟนเพจนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ลูกอ๊อดบ้านนา Channel นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้นะคะกะสิให้มาเบิ่งเนาะ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ว่าเอากระเบื้องเศษนะคะ ที่มาปูนะคะ ให้บ่อกบนะคะ เพื่อการลดการบาดเจ็บและการลดการติดเชื้อนะคะ ของกบนะคะ เพื่อให้กบนี่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ผิวสีดีสีสวยนะคะ ขายได้ราคาดีนะคะ พี่น้อง อัปเดตนะคะ การนำกระเบื้องเศษนะคะ ที่ไปถามซื้อนะคะ จากร้านวัสดุก่อสร้างนะคะ ที่เพิ่นมีการชำรุดนะคะ ได้มาปูนะคะ กะเอามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ว่ามันเป็นจั่งใดนะคะ พี่น้อง เพราะว่าวิธีการปูนี่ก็คือว่าเฮาสิปูนะคะ พื้นเหมือนพื้นบ้านทั่วไปก็คือปูพื้นนะคะ ข้างล่างนะคะ ปูพื้นข้างล่างนี่นะก่อนนะคะ แล้วก็สลับลายอิหยังกันไป เพราะมันเป็นกระเบื้องเศษนะคะ พี่น้อง แล้วก็ตัดตามช่องนะคะ เหลือเล็กแล้วก็ตัดเล็กนะคะ ก็จะให้ช่างนะคะ เพิ่นเฮ็ดให้นะคะ หลังจากที่เพิ่นปูลงไปบางส่วนหรือว่าแล้วนะคะ ในแต่ละบ่อนะคะ กะสิมีการทากาว ยาแนวกระเบื้องนะคะ กะเป็นปกติเหมือนที่เฮาปูพื้นกระเบื้องอยู่ที่บ้านนะคะ มื้อนี้นะคะกะอัปเดตให้เบิ่งนะคะ เพราะว่าเฮากะค่อยๆเฮ็ดไปนะคะ ในแต่ละบ่อนะคะ เฮามีเงินเท่าใดเฮากะค่อยๆเฮ็ดไปนะคะ เฮ็ดไปตามที่เฮามีนะคะ ลายกะสิสลับกันแหน่นะคะ เป็นธรรมดานะคะ เพราะมันเป็นกระเบื้องเศษนะคะ ที่เฮานำมาเนาะ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าเฮาซื้อเป็นกระเบื้องตามลายสวยๆงามๆนะคะ ก็สิมีราคาที่สูงกว่านะคะ ซึ่งจากว่าเฮากะบ่ได้เน้นความสวยงามนะคะ ของลวดลายปานใดนะคะ ก็เลยมีการนำมาปูนะคะ ได้ส่ำที่เฮาเห็นนะคะ ก็เลยอยากมาแชร์นะคะ ประสบการณ์ แล้วก็แชร์ให้เบิ่งว่านะคะ บางทีเฮาบ่ต้องจำเป็นต้องเฮ็ดเทื่อเดียวนะคะ การที่เฮาเฮ็ดบ่อกบนี่ เฮาคือหมายถึงว่าทำนะคะ เฮ็ดเป็นบ่อซีเมนต์ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยก่อค่อยฉาบนะคะ หรือถ้าเฮามีทุนมีหยังกะปูกระเบื้องแบบนี้นะคะ เพราะว่าก่อนที่สิปูกระเบื้องนี่นะคะ กะเป็นบ่อซีเมนต์นะคะ FC ท่านใดนะคะ ที่ติดตามหรือว่าเบิ่งนะคะ ดูแลแล้วก็ คลิปนะคะของลูกอ๊อดบ้านนา Channel เนี่ย คือแบบว่าเบิ่งมาตลอด ติดตามมาตลอดนี่ก็สิเห็นความคืบหน้านะคะของลูกอ๊อดเนาะ ที่ว่าเฮ็ดบ่อกบมาเนี่ยนะคะ เริ่มจากที่นะคะเล็กๆ น้อยๆ นะคะ ก็คืบคลานมาเรื่อยๆ นะคะพี่น้อง เกษตรกรนะคะ ท่านใดที่เพิ่นมีความสนใจนะคะ ในการเลี้ยงกบ หรือว่าในการทำบ่อกบ หรือว่าเพิ่งจะเริ่มต้นนะคะพี่น้อง แนะนำนะคะว่าให้ติดตามนะคะ ค่อยๆ เบิ่ง ค่อยๆ ศึกษานะคะ วิธีการในการเพาะนะคะ ลูกอ๊อด หรือว่าเป็นการเลี้ยงลูกกบนะคะ หรือว่าก็เป็นการทำบ่อนะคะ ซีเมนต์นะคะ ปูกระเบื้องนะคะ ให้ศึกษานะคะจากประสบการณ์จริงๆ นะคะ ประสบการณ์ตรงที่เฮาเฮ็ดมา 6 ถึง 7 ปีนะคะพี่น้อง บ่มีตั๋วนะคะ เพราะว่าทุกขั้นตอนนะคะ เราทำแล้วก็ปฏิบัติจริงนะคะ พี่น้อง ขายได้อีหลีนะคะ ถ้าพี่น้องคนไหนนะคะ มีข้อข้องใจนะคะ หรือว่าอยากติดต่อสอบถามนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ที่ลูกอ๊อดลงไปนะคะ สามารถที่จะเสนอนะคะ ข้อคิดหรือว่าความรู้เล็กๆ น้อยๆ นะคะ เพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ พี่น้องคะนะคะ หากพี่น้องนะคะอยากติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งนำนะคะ สิได้พ้อนะคะ กับคลิปใหม่ๆ นะคะ ที่ลูกอ๊อดสิมาแนะนำพี่น้องนะคะ ในการเลี้ยงกบนะคะ แล้วก็ในการดูแลรักษานะคะ ในการขยายพันธุ์นะคะ ต่อไปนะคะ พี่น้องสิได้มีความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เพิ่มมากขึ้นนะคะ จากประสบการณ์จริงนะคะ หากว่าท่านนะคะบ่มีทุนหรือว่ามีความสนใจนะคะ ในการเลี้ยงกบอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถจะไอเดียต่างๆ หรือว่าคอมเมนต์นะคะ สอบถามนะคะ ใต้คลิปได้นะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดบ้านนา Channel นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ สวัสดีค่ะ